ครับ สวัสดีครับผมนัท ที่ดินสุพรรณบุรีราคาถูกทำเลดีครับ ตอนนี้เราเข้ามาสู่เฟสที่สองกันแล้วนะครับสำหรับบ้านไร่หนองแสลบ นะครับโครงการสองเฟสสอง นะครับ ในเนื้อที่ทั้งหมดสิบไร่นะครับ อันนี้เฟสเดิมปิดแล้วนะครับด้านนี้ ในวิวเขานะครับสามร้อยหกสิบองศา สวยๆเช่นนี้เลยนะครับ แปลงนี้นะครับในเนื้อที่ทั้งหมดสิบไร่เราแบ่งเป็น แปลงแรกนะครับหนึ่งไร่สองงานนะครับ ที่เหลือ เป็นแปลงละหนึ่งไร่หนึ่งไร่เท่านั้นนะครับ นะหน้ากว้างๆกันเลยนะครับอย่างเงี้ยแปลงแรกนะครับ แต่ตั้งแต่หัวถนน หนึ่งไร่สองงาน นะครับกว่าๆหน่อย อ่า น้ำไฟนะครับพร้อมแปลงนี้นะครับทางสาธารณะหกเมตรทิ้งหินเต็มๆเลยกว้างๆเลย นะครับตั้งอยู่ตำบลเหล่าขวัญอำเภอเหล่าขวัญจังหวัดกาญจนบุรีเขตติดต่ออำเภออู่ทองครับผม ห่างจากถนนลาดยางนะฮะเห็นไหมฮะถนนลาดยาง ไม่กี่ร้อยเมตรเองนะครับ จริงๆก็ร้อยกว่าเมตรเองนะครับ อ่า ดินนะครับสวยๆเลยเหมาะสำหรับการเกษตรนะครับพักผ่อน นะครับ ปีใหม่ มาสังสรรค์กัน กางเต็นท์นอน อันนี้ต่างอากาศดีมากนะครับ อ่าอันนี้มีลูกค้ามาชม มาชมโครงการเราครับวันนี้ นะครับราคา นะครับราคาเดิม ไม่เปลี่ยนแปลงครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฟรีโอน และฟรีทุกค่าใช้จ่าย ในวันโอนนะครับ อันนี้ผมพามาเดินยันถึงท้ายแปลง ส่วนทิศนะครับ ด้านนี้ที่ผมกำลังเดินไปอยู่นี่นะครับ เป็นทิศใต้ด้านนี้จะเป็นทิศตะวันตกด้านนี้ จะเป็นทิศเหนือ ส่วนด้านนี้ จะเป็นทิศตะวันออก อ่า สวยๆกันเลยครับ ติดต่อศูนย์ แปด หก เจ็ด หก สาม เจ็ด ห้า หก หก ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ผมนัทที่ดินสุพรรณบุรีราคาถูกทำเลดี ขอขอบพระคุณครับ